แรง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 โอเค ได้ อย่าให้เงย สู้มันหน่อย สู้หน่อยนิดนึง อย่าก้ม ดึงหลังขึ้นไป จับสายไปแขนสั้นกว่านี้ ลองหน้าชนเหล็กนั้นน่ะ โอเค ได้ ได้ เอาแคนเตอร์ออกมา ขยับมือไปด้วยดิ อ้าวโอเค ได้ เชิญ หนีบขาแล้วเอ็นหลัง โอเค เปลี่ยนทาง เห็นไหมหนีบขาเอ็นหลังมันจะหยุดทันที เห็นไหม นั่นแหละ มา เดี๋ยวเก็บแรงไว้ใส่บ่ายทีเดี๋ยวมาหมดแรงก่อน
พี่เจี๊ยบไปด้วยไหมครับ
จะไปด้วยพี่จะเอา ATV ให้แกขี่นะ
พี่เจี๊ยบไม่ขี่ม้าครับ ไม่ขี่
ใช่เดี๋ยวไส้จะหลุด เอาขยับหน้าลง ตึงมือไหน ตึงมือไหน โอเค ตึง ขอแรงเยอะๆขอเยอะๆอย่าก้มเลยเบ่งขึ้นมา เอาขยับขยับเลยซ้ายอย่าหลุด โอเคดี ซ้ายอย่าหลุดโอเคดีดีมาแล้วโอเค เอาแคนเตอร์มา น่องน่องน่องซ้ายทำงานดิ ดี ดีขยับหัวเลย น่องมาน่องมาถ้าเราดึงมือมันจะเบาไอ้มือมันจะหนักน่องมาแล้วกดหัวลงไป ถอยขาคืนมา น่องซ้ายยกขึ้นสูงยกข้างหลังขึ้นสูงข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้าข้างหลัง บิดหัวไหล่ไปทางซ้ายนิดนึง โอเค เอาหน้าลงคราวนี้ เตือนน่องไปถ้าเราดึงมันจะหยุดเตือนน่องด้วย เตือนน่องแล้วใส่เอวช่วย เสียงมาน่องยกชักซ้ายสูง เอาหน้าลงไป อีกทีหนึ่ง เฮ้ ขอหน้าลงไป อ้าวได้
มาหยุดทำไงคะ เนี่ยรวด
จำไว้นะ อาราเบียนไม่มีโว่นะ อาราเบียนไม่เคยฝึกโว่นะคาวบอยฝึกโว่นะอาราเบียนนี่โว่แต่10 รอบก็ไม่หยุด อ่ะไปพักละพอละเดี๋ยวมาเจอกัน